สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กจะพามาทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ เดี๋ยวตัวเล็กจะไปเปิดหม้อข้าวให้ดูก่อนนะคะหุงข้าวด้วยเตาถ่านค่ะสุกแล้วค่ะข้าวหอมมะลิสุรินทร์หอมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนแรกก็เอาหอมกระเทียมพริกไปคั่วเลยนะคะคั่วให้มันสุกเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะมาทำน้ำพริกหนุ่มสูตรยายปุ่นกันนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยผักขะแยงนะคะ เอาไปคั่วรวมกันเลยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ครกนะคะ ใส่ครกแล้วเราก็ตำกันเลยค่ะตำรวมกันไปเลยนะคะพริกหนุ่มที่อื่นก็ทำแบบไหนไม่รู้นะคะที่นี่เขาทำแบบนี้กันเนาะตำให้แหลกไปเลยค่ะ
น้ำ แต่
หอมผักขะแยงมากๆเลยค่ะกลิ่นมันโชยขึ้นมาหอมๆ
ค่ะ กลิ่น
เสร็จแล้วเราก็มาปรุงรสนะคะ ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยมะนาวค่ะ ปรุงรสเสร็จแล้วก็เอาไปตำอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะ
ให้มันเข้ากันค่ะ ตัวเล็กอยากบอกว่าอาหารแบบบ้านนอกบ้านนอกอร่อยที่สุดแล้วล่ะค่ะ ตัวเล็กชอบชอบ
ค่ะ
พอมันเข้ากันดีแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะ ตักใส่ถ้วยไปเลย หน้าตามันก็จะออกเขียวๆดำๆเนาะ เพราะว่าเราเอาไปคั่วเนาะ ตัวเล็กชอบตรงที่มันหอมผักขะแยงนี่แหละค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ น้ำพริกหนุ่มของเราใกล้เสร็จแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยน้ำปลานะคะ เอาน้ำปลาใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ น้ำพริกหนุ่มสูตรยายปูน เมนูต่อไปก็เป็นต้มยำกระดูกหมูนะคะ เมนูนี้กินบ่อยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กๆชอบกินเมนูนี้นะคะ ก็เลยทำบ่อยค่ะ
เมนูต้มยำนี่อร่อยกันทั้งบ้านเลยนะคะ ชอบกินค่ะ
ตัวเล็กเป็นคนชอบทำกับข้าวมากๆเลยนะคะ อยากกินเมนูไหนขอให้บอกค่ะ เดี๋ยวเชฟจัดให้ค่ะ นี่ค่ะ พอมันสุกแล้วเราก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปนะคะ ปิดท้ายค่ะ ตัวเล็กลืมบอกไปเพราะว่าตัวเล็กปรุงไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าถ้าถ่ายตั้งแต่ขั้นตอนแรกมันจะยาวค่ะ นี่ค่ะ ต้มยำกระดูกหมูของเราน่ากินน่ากินค่ะ ควันนี่ลอยคลุ้งเชียวค่ะหอมมากเลย ต่อไปตัวเล็กก็จะต้มไข่นะคะ กินกับน้ำพริกหนุ่มค่ะ ปิดฝาไว้เลย ตอนนี้ก็คือฝนตกนะคะนวลขาลูกไก่เจี๊ยบๆเดินว่อนเลยค่ะ หากินแมลงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ